ผมไปเล่นสนามเด็กเล่นก็เงินเสียไปเลยครับ
เอาทำไมมันถึงจะเสียล่ะ
ผมไว้ในถุงส้วมครับ
ไว้ที่ไหนนะ
ถุงส้วมครับ
มันเป็นยังไงถุงส้วม
ไว้ในถุงส้วมครับ
เอาคุณครูจะถามธันวาแม่ฝากถามมาว่า ได้เอาเงินมาโรงเรียนไหม
เอาครับ
เงินอยู่ไหน
ถ้า ผมไปเล่นสนามเด็กเล่นก็เงินเสียไปเลยครับ
เอา เงินเป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์
เป็นแบงค์ใหม่ครับ
เป็นแบงค์ใหม่สีอะไรคะ
สีเขียวครับ
ทำไมมันถึงจะเสียล่ะ
ผมไว้ในถุงส้วมครับ
ไว้ที่ไหนนะ
ถุงส้วมครับ
มันเป็นยังไงถุงส้วม
นี่ครับ
ไหน
ถุงส้วมครับ
ถุงส้วม ถุงส่ง ถุงกางเกง เอาไว้ตรงนั้น ทำไมมันถึงหายล่ะ มันทำยังไงถึงหายได้
ผมแหลมครับ
ผมแลนไปทางไหน
ทางอยู่นี่ครับ
อยู่นี่ โอ้ย มันหาย ทำยังไงจะได้กินขนม
ใกล้อยู่หนทางครับ
ใกล้หนทาง ทำยังไงถึงจะได้กินขนมทีนี้น่ะ
ไม่ต้องกินครับ
ไม่ต้องกิน เพราะอะไรถึงไม่ต้องกิน
ไม่มีเงินครับ
โอ้ ไม่ต้องกินเพราะไม่มีเงิน อ้าว เดี๋ยวคุณครูจะเอาให้ใหม่ไป ทำไมมันถึงจะเสียล่ะ
ผมไว้ในถุงส้วมครับ
ไว้ที่ไหนนะ
ถุงส้วมครับ
มันเป็นยังไงถุงส้วม